She just turned up.
We move on.
Didn't you, baby?
Go follow daddy ไป ไป Go upstairs with daddy ไป ไป Go upstairs with daddy ไป ต้องมานอนตักมามีอย่างนี้ไป ไป ตามพ่อขึ้นไปข้างบนบ้านไป ไป นั่งสบายยังกับคุณนายเลยนะ ตามพ่อขึ้นไปชั้นสองไป Tiki ไป ไปเปล่า ไปเปล่า
Do you want to go out? Looks like you do. It's raining, I think. It's started. Well, I'm not so sure now, Daddy, because it's starting to rain. Fine. And then we let all the cold air in. Honestly, Tiki.
She come to sit by herself?
Yeah. It's
Yeah.
It's getting worse. Not better, depending which way you look at it. In the bathroom this morning. Should have gas now.
ทั้งหนาวทั้งเปียกไหมลูกไม่ไปดีกว่าไหมลูก เออ อืม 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 สำรวจสวนหน้าบ้านไหมลูก ว้าว ว้าว เอ๊ะ นั่นร้องใหญ่ ว้าวว้าว ว้าว อืม ว้าว Tiki เอ้ย ว้าว เอ้ย <laughs> อะไร เอ๊ะ happy ใช่ไหมได้ออกจากบ้านเออ happy อืมอืมน่าสนใจไปหมดเออ เออ เออ มีกลิ่นอะไรแปลกๆมาลูก Tiki ฮะได้กลิ่นคอเดียสไหม ได้กลิ่นคอเดียสหรือกลิ่นจอร์ดอะลูก อืม นั่นนั่น เอ๊ะ มันกลิ่นอะไรอะลูก อ่า อืม เปิดประตูแง้มไว้ค่ะ ถ้า Tiki ตกใจอะไรเนี่ยก็วิ่งเข้าบ้านเลย นั่น หาพ่อยืนคุยอยู่ เดี๋ยวไปอุ้ม Tiki ก่อนนะ
Harry here told me you were dead.
<laughs>
Do I look dead to you, Harry?
You're a bodyguard now?
Harry.
I prefer ninja.
Harry, you don't have to do this. Just ignore him.
You shouldn't ignore ninjas.
Just don't pay any attention to him.
Close enough?
He's reading books about monks and ninjas.
How long have you known?
Always.
Well, that's close.
Since you talked me into giving up my own baby.
Thank you for the lick.
Damn it, Asta! You weren't ready either.
Are you serious?
You're a very strange little cat nowadays.
I'm only telling you so that you will hear it from me first. If Jay
Get a bit, whichever hand you have.
Yeah.
Put it on and sort of push.
I definitely
It's quick into bed. No shower tonight. You're dirty enough already. Tiki. Give me access, mummy. Let me in.
What you want? เอ้ย ขุด เออขุดผ้าห่ม Tiki
Come on. It's about 7, Tiki. It's not hot, but it's not that cold.
7 องศา Tiki จะออกไหม
Oh my goodness.
แล้วมานั่งรอที่ประตูทำไม
What a cat.
<laughs> นั่งรอเหมือนอยากออกนี่เออตูดหมึก You wanna go out? เออ ไป พอแดดเริ่มออกถึงออกค่ะ แดดออก Tiki ก็เลยอยากออกโอ้แมว Tiki โอ้โหจอร์จอยู่ตรงนี้นะ Tiki รู้หรือเปล่าฮะเข้าบ้านดีกว่ามามีว่าไปเข้าบ้านดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะลูกเนาะว้าวสิ you see จอร์จแต่นะเห็นจอร์จไหมเงี้ยว จอร์จน่ะอยากเล่นด้วยเห็นไหม Tiki ไม่หรอก Tiki เข้าบ้านไป go ไป go ไปเข้าบ้าน Come on เห็นจอร์จละ จอร์จจอร์จจอร์จเข้าบ้านเลย Good girl <laughs> Good girl Tiki Good girl เฮ้ย Good girl เออ Good girl Good girl มามีให้ขนม ดีมาก เห็นแล้วว่าวิ่งเข้าบ้านเลยลูก จอร์จปีนลงจากกำแพง สำรวจในสวนที่บ้านละ Tiki มองเห็นแล้วว่าจอร์จเดินลงมาละ หางสั่นเลยหางสั่นเลย สายหางเลย หมดแล้วลูก ขนมหมดแล้ว ดูเห็นไหม จอร์จอยู่ในสวนนะ เฮ้ย จอร์จจอร์จ จอร์จมาแล้วในสวนน่ะ ไปดีกว่า Tiki ไม่ไฟใช่ไหมลูก ไม่ขอไฟใช่ไหมลูก ทำไม ฮะ ร้องทำไม เหงาเหรอลูก เหงาเหรอลูก อยากให้ใครมานอนด้วย ให้มานี้นอนเป็นเพื่อนไหม โอเคอะมามีนอนเป็นเพื่อน